สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูแกงอ่องป้าวนะเจ้า หรือว่าแกงอันอย่างก็ยอดมะพร้าวอ่อนนะเจ้านี่พอนี้อันนี้ได้อันยอดมะพร้าวอ่อนมาเจ้าแล้วเฮาก็มาซอยเนาะ เป็นแผ่นเป็นแผ่นบางๆหน่อยนะเจ้าเนาะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพริกแกงนี่นะพริกแกงเมืองเฮาเจ้า นี่นะพริกแกงเมืองของเฮานี่ เหมาะขนาดเลยนะเจ้า บ้านแอดก็ใจแบบนี้เน้อแล้วก็เฮาแอมอันกะปิลงไปแหมน้อยนะเจ้า แล้วตรงนี้จะเป็นจิ้นงัวนะเจ้า วันนี้เฮาจะแกงใส่จิ้นงัวเนาะ ซับเป็นตินเป็นตินนี่ แล้วตรงนี้ผักป้อมต้นหอมเจ้า แล้วก็มันจะมีเลือดเปิ่นแถมเลือดมาตัวเจ้าจิ้นงัววันนี้นะ นี่เจ้าวันนี้เฮาจะแกงอ่องป้าวกันปะไปพอวิธีการทำกันเลย เนี่ยเจ้าตั้งน้ำมันให้เดือดเนาะเฮาก็จะใส่เครื่องแกง ของเฮาลงไปเจ้า คั่วเครื่องแกงกับน้ำมันให้มันหอมเลยเนาะ เอาอันเอากะปิใส่ลงไปแหมน้อย เนี่ยเจ้าคั่วพริกกับน้ำมันให้มันหอมใส่จีนลงไปเลย วันนี้เฮาแกงใส่อันจิ้นงัว นี่เจ้าผัดจีน กับน้ำมันกับเครื่อง ให้เข้ากันเลยเจ้ากันนี่ ใส่จิ้นงัว มาเฮาปรุงเครื่องเลยเจ้ากันนี่ ชูรสนะเจ้า รสดี แล้วก็เหยาะน้ำปลาห้าลงไปเจ้า คนให้มันเข้ากันเลยกันนี่ รอจีนมันฮบสักหน่อยนะเจ้านะหอมๆเดี๋ยวเขาก็เติมน้ำหอมเหมาะขนาดเจ้ากันนี่ใส่น้ำลงไปเลย เจ้ากันนี่เขาก็ทิ้งไว้ให้มันเดือดเลยให้จีนมันนิ่มๆหน่อยนะเจ้าเนาะเดี๋ยวเขามาพอกันเนอะ มามาพอใกล้ๆเลยมาพอใกล้ๆเจ้า นี่เจ้าแกงเฮาเหมาะขนาดนี้ นี่ น้ำเดือดนะเจ้าเฮาก็จะใส่ เลือดเลือดงัวนะเจ้าเพิ่มความเข้มข้น ต้องใส่นักใส่ก้อนลงไปแหน่อยอะ จุ่มลงไปเลย นี่เจ้า มาต่อไปเขาก็จะใส่ อ่องเป้าลงไปเลยเจ้าหยอดมะพร้าวอ่อน ตั้งเหนือเปิ่นห้องว่าอ่องเป้าเองนะเจ้าเนาะ นะ ใส่หยอดมะพร้าวอ่อนเขาลงไปเลย มันเมื่อได้กินเตือนะเจ้านี่นะ พอดีวันนี้ไปกาดเจ้าเปิ่นอันมาขายพอดีเลย นี่กดกดไว้ก่อน พอเลยกับนี่แกงอ่องป้าวเฮา ยอดมะพร้าวอ่อนเฮาสุกแล้วเจ้า สุดท้ายท้ายสุดก็จะใส่ผักป้อมต้นหอมนะเจ้า หอมขนาดเด้อ เหมาะขนาดเมนูนี่หวานจวกจวก นี่นะเจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้าสำหรับเมนูแกงอ่องป้าวนะเจ้าหรือว่าแกงยอดมะพร้าวอ่อนของเฮานั่นเองนะเจ้า พอสีสันเตอะน่ากินขนาดเลย ลองไปย่ากันพอเนอะรับรองเลยเจ้าเมนูนี่เป็นเมนูเด็ดแห่งเมนูหนึ่งเลยนะเจ้า วันนี้เฮาแกงใส่อันจิ้นงัวเนาะ หอมๆเลยนะเจ้า ลองไปย่ากันพอนะเจ้าสำหรับวันนี้นะเจ้าเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้าต้องขอลาไปก่อนสวัสดีเจ้า